ติดตามกระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบกำลังออกดอกนะคะ ปลูกไว้ประมาณ1งานนะคะทุกคน นี่คือกระเจี๊ยบพันแดงนะคะ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเก็บได้เก็บผลผลิต โอ้ยบ่แม่นค่ะประมาณ2อาทิตย์ค่ะอันนี้เพราะว่าดอกเพิ่นกำลังจอ เลิกจากงานมาเลาะเบิงกระเจี๊ยบ เป็น ไปเอาเมล็ดเพิ่นมาเมล็ดตรงนี้ หูสึกว่า มันมีผสมที่ว่าเมล็ดอ่อนหลายมันก็เลยบ่ค่อยออกนะคะ กะกะว่าสิ ห้อยห่างๆค่ะเพราะว่าต้องการดอกเพิ่นเอาเก็บ เป็นอันเมล็ดพันธุ์เพิ่นเนาะ ตอนนี้ ออกดอกแล้วนะคะเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะทุกคน นะคะจะเก็บดอกใหญ่นะคะอันนี้จะเก็บดอกใหญ่ก็เลยหว่านแบบ ลักษณะการหว่านจะ หว่านแบบในลักษณะที่ห่างๆค่ะเพราะว่าต้องการดอกเพิ่นใหญ่ค่ะ ก็เลยต้องหว่านห่างๆนะคะสำหรับปีแรกนะคะ ลองปลูกกระเจี๊ยบในพื้นที่ประมาณ1งานนะคะ อันนี้คือเป็นแปลงของกระเจี๊ยบนะคะ ปลูกไปแล้วประมาณเดือนครึ่ง ตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกนะคะ การเก็บกระเจี๊ยบก็จะเก็บในช่วงที่เขาแก่จัดนะคะถ้าเกิดเราจะเอาเป็นพันธุ์ก็คือปล่อยให้เขาอยู่ใน ฝักของเขาแก่ในฝักเขาเลยถ้าเกิดเรามีการ จะบ่เก็บเกี่ยวต่อเขาก็ปล่อยให้เขาออกแล้วก็ให้เขาหลุดร่วงลงไปเขาก็จะได้เป็น พันธุ์ต่อไปค่ะ วันนี้เลิกงานแล้วมาดูกระเจี๊ยบนะคะผลผลิตที่ได้จากกระเจี๊ยบนะคะอาจจะยังบ่งามนะคะสำหรับปีแรกเพราะว่าจะหว่านเอา ห่างๆก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเฮาหว่านห่างแล้วดอกเขาสีใหญ่นะคะแต่ถ้าเกิดเฮาหว่านทีนะคะเขาก็จะ ดอกเขาจะค่อนข้างที่จะ น้อยแล้วก็เฮาสิได้พันธุ์ที่บ่ค่อยสวยงามสำหรับปีแรกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้คือปลูกประมาณเดือนกับอีก2อาทิตย์นะคะ คาดว่าน่าจะประมาณ อาทิตย์ หรือว่าประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะบ่เกินนะคะก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะเพราะว่ากระเจี๊ยบเขาจะเริ่มเก็บผลผลิตได้ก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆ2 เดือนนิดๆนะคะ ก็ดอกรู้สึกว่าดกนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะคะ ฝั่งนั้นก็ บ่ค่อยมีปานใดนะคะเดี๋ยวจะเอาเพิ่นมาปลูกต่ออีกนะคะเพราะว่าช่วงหน้าฝน กระเจี๊ยบเขาจะไม่ชอบน้ำนะคะเขาจะชอบความแห้งแล้งประมาณนี้นะคะคือถ้าปลูกครั้งเดียวก็คือเขาเก็บได้ประมาณ 3-4 ชุดเลยอะค่ะ อันนี้คือเป็น ที่เขาหว่าน ลักษณะการหว่านก็จะเป็นแบบหว่านห่างๆนะคะ เพราะว่าเขาสิเก็บผลผลิตเนาะ ฝั่งนี้ก็จะ พอดีเลยนะคะฝั่งนั้นน่าจะเป็น กระเจี๊ยบที่ ดอกอ่อนนะคะก็เลยบ่ค่อยได้ผลผลิตปานใดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่แปลงนี้ได้ทำกระเจี๊ยบนะคะพ่อเดี๋ยวอีกสักประมาณ หน้าฝนหน้า เกี่ยวข้าวเนาะก็คิดว่าน่าจะปลูกตรงบริเวณพื้นที่สูงนะคะอีตรงที่ถมไว้นะคะที่ตรงนี้ประมาณไร่เศษๆนะคะก็ คาดว่า ตรงด้านบนตรงนี้จะทำเป็นกระเจี๊ยบที่ออกนอกฤดูนะคะ เฮาก็มีพื้นที่เนาะ เฮาก็จะเอามาทำเป็นลองๆทำเป็นกระเจี๊ยบเบิงนะคะ ส่วนเวลาหนา แล้งนะคะหลังจากเฮาเก็บเกี่ยวจาก ทำนาทำไร่แล้วนะคะเฮาก็จะเอาพื้นที่ตรงที่ว่างนะคะมาปลูกกระเจี๊ยบเพื่อที่จะบำรุงดินนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์แดงนะคะ กำลังงามเลยค่ะทุกคน นะคะผลผลิตก็น่าจะได้อยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผ้าบ้าเบิงกระเจี๊ยบที่ปลูกไว้นะคะประมาณเดือนเศษๆนะคะจะอยู่ประมาณนี้นะคะดอกกำลังจะออกนะคะ ถือว่าเป็นผลผลิตที่ น่าจะดีนะคะ ซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่นมา กับประมาณ100นะคะทุกคนแล้วก็เอามาหว่านเพื่อที่จะเอาพันธุ์เพิ่นเนาะแล้วก็ที่ตรงนี้จ้างเพิ่นมาไถมาหุดไห้นะคะมาพรวนดินไห้200นะคะงานตรงนี้นะคะจะเป็นงาน ราคา300 บาทราคาเริ่มต้นเลยนะคะ คิดว่าเงินพันน่าจะเหลืออยู่นะคะกะลองๆเบิ่งว่าเฮาลงทุนสักประมาณ1,000ใส่แรงงานเก็บครั้งแรกเฮาสิได้รายได้ส่ำใดนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะว่าจะได้รายได้ ส่ำใดนะคะจะ เวลาที่เก็บครั้งแรกก็จะลองๆมาให้ทุกคนได้มาเบิ่งนะคะ ว่ารายได้ที่เฮาหลังจากที่เฮาทำ กระเจี๊ยบที่ว่าจาก EP แรกนะคะ ลงทุนไป 300นะตอนนี้เหลือเงินอยู่ 700นะคะเฮาจะใส่แรงงานจ้างคนทำเฮ็ดอิหยัง มันสิได้ซ้ำใดนะคะก็ต้องมาถาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะสำหรับช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ อันนี้ของแอดทำเองนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในเด้อค่ะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ